เต็มรถเลย
เต็มรถบ่หาง เออ เนี่ยเอาไหนเนาะหาง ได้จากตัน
เรื่องตันนี้น้องบ่ว่าน้องว่าเรื่องเงินเลย
ปลา เรื่องเงินเป็นหลัก ไปอ่ะละ
ไป
เข้าไปลุ้นกัน
น้ำมันหอมเลย น้ำมันหอม
ได้เท่าไหร่
ได้ 2,270
ฮะ น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักสุทธิ น้ำหนักได้จากตันมั้งเนาะ ตกเป็นเนาะ โอ้ย
เตริกานี่มันใหญ่ตรงนี้
เนี่ย
บนน้อยๆ พันเปียกแล้ว
ท่านต้องเพียรผมไม่ติดใจ เดี๋ยว ใจเย็นเถอะ เออ เดี๋ยว เพิ่มไปเลย โอ้ย ฮะ
ประมาณสามนี่ก็ถือว่าใหญ่ค่ะ
ฮะ
ถือว่าใหญ่แล้ว
คักร้อนบ่
ไอ้ว่าไปกายนี่นานที่เอามาปนในนี้
เออ
หัวมันใหญ่ก็ว่าใหญ่เนาะ
ซ้ำนี่แหละว่าคักเลย
เอ็นเงาเท่านี้ก็ถือว่ารู้แล้ว
นี่
ไอ้ได้ฉีดยาไม่เป็นไร
ฮะ
อันนี้ไอ้ได้ใส่ปุ๋ยอยู่ปะ
ใจจะที่เหลือ
ใส่ไปจอนเนาะเขาสิปลูกคนนะ
เออ กันเซ่เอาหัวคักตัวนี้ เอาพี่น้อง เออเดี๋ยวพี่นะ นี่บันไดฮี่มันต้อง นี่เหรอ
หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอน
ที่แรกก็ตัดลำ
ฝานก่อน
ตัดลำได้แล้วก็เอาไม้มางัดก้นขึ้นแล้วก็ค้นค้นแล้วก็ซอย
เก็บคือบด
ซอยแล้วก็ตาก ตากแล้วกัน อันปิ้นปิ้นแล้วมันแห้งแล้วก็ใส่รถใส่รถแล้วก็ความเซ่เพื่อที่จะขาย ยังบ่มีผัวก็ต้องได้ใส่เสื้อ แต่ขั้นตอนแต่ ก็พากันเฮ็ด
เออ
เพราะว่ามันบ่ฮู้น่าสิหาเงินเนาะ พยายามกดมันแล้วก็กดมัน
จะได้ออกรถเนื้อขายมันใส่บัตรฮี่
เอ็นบางคนเขาก็ออกรถ
บ่ ธรรมดาเด้อพี่น้อง ไอ้มันจะใส่เป็นพันเยอะ มันใส่เป็นรถไถ นี่ละ
ไอ้ตัดก่อนยังไงมันทับกัน
โอเค เอา ลองรถด้วยนี่
มันหัวใหญ่ไหม
มันเงี้ยเดี๋ยวเอ็ด
เพราะยังมันถ่วงกัน
ค่อยๆไป ต้องเปล่าแล้วเข้า เลย มา
ยังโยนเอาไปเลย
เอาเลย นี่พี่น้อง แต่ตอนสมัยเป็นสาวน้อยนี่ น้องพางขับรถไถนาเนี่ยพี่น้อง
ขับรถแต่ว่า โค้งมันบ่ได้นักสำนี้
ไถนาเอียงก่อน
มันเป็นโค้งสยาม
ไถนาดำเนาะ
แม่น
ไถนาดำเหมือนเนี่ยพี่น้อง
มันเป็นโค้งสยามเด้
ต้องสยามบอก สาวคำผางสาวคำนางธรรมดาเด้อ
แต่นี่โค้งอันนี้มันอย่างนักเนาะ
สาวดัง ดังฟืนดังไฟกับติด
สาวดังดังขึ้นแล้วไป
ท่านว่ากับอยู่บ้านกับย่านะครับ วันนี้น้องพางเปลี่ยนกับย่า เมื่อเข้ากับพุทธมันนี้เป็นมือที่3นะครับพี่น้อง มือที่3เนาะ
แม่น
พางมาเปลี่ยนย่า
มื้อที่สามมื้อที่สี่แล้ว
ย่าเอาร้านแม่อยู่บ้าน เปลี่ยนกันแล้วครับ
เปลี่ยนยา หัวใหญ่แฮงใช้ทุกมันปัจจุบันเนี่ยเจ้าซอยเลย
แม่นครับ
เจ้าสะอ่อนเลย
เอา ขอตัวลุยกันนะครับพี่น้อง ลุยต่อกัน เต็มรถแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวปลาไหล ถามความรู้สึกน้องพังก่อน ยังไงลองละ
บ่เมื่อยดอก
ชิวๆเนาะ
เมื่อยอยู่แต่ก็มันก็บ่เมื่อยเฮียงเมื่อยเนาะทางเฮ็ดเฮาเมื่อยเฮาก็เซาเมื่อยอ่ะ
เอาเนี่ยพี่น้อง เต็มรถเท่าเลยครับ
ได้เงินล้านได้ค่ะตกเป็นเงินล้าน
ฮะ
รถนี่ได้เป็นล้านบ่ได้นี่
ปาดเถอะ
คิดเป็นเงินกีบได้
เฮ้ย พี่น้องว่าได้จักตัน ขึ้นว่าสิได้หลายก็สิเที่ยวสิเที่ยวได้ตันสี่ สิว่าเกือบตันหาพุ่นบ่นี่เนาะ เอาใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้อง จวดเฮา เอาไปขาย
มะพร้าวเห็นบ่งามเห็นบ่เริ่มงามเลยเห็นบ่
ใส่ปุ๋ยเด้
ข้าวอันนี้
ใส่ปุ๋ย
ปล่อยไปงามก่อนปีก่อนเด้
แม่น ใส่ปุ๋ยใส่เกลือนะครับมันบ่ค่อยได้ ดูแลเอาใจใส่ปานใด น้อยกับเขาก็สิเขียวแล้ว พัง มาเบิ่งนะ
ฮึบ ฮึบฮึบ
นู่นเป็นหลังเตาเลยครับพี่น้อง ท่านว่าก็ มีน้ำยาเข้ากับเขาในบ้านหมดละเนาะ
เนียน
ไปเอาจวดต่อ สองผัวเมียเขา
เอาไปทำ
ลุยครับพี่น้อง จัดเต็มเลยน้องผางมือนี้
โอ้หัวมันคือมาทานแต่ว่า
มา
เน่ามา
บ่นอปันใดมันอยู่เทิง มาแต่ไส
ถ้าจะไปซื้ออาหารป่า
บ่นอหลายปานใด
บ้านน่าลายบ่ได้ติ
แม่นอีก จักหน่อยบ่นี่ มึงเจ้าขุดเบิดแล้วบ่
พูดหมดแล้ว มันสองงานเนี่ยมัน6 ตัน
อ้า
6 ตันกว่า
ได้หลายแท้
เอียนนั่นแหม่เอียนของห้องเตรียมแหม่
อีเหลืองบ่
บ่ กำแพงเพชร แต่ว่าบ่ได้แนวดอกเพราะว่าขุดไว้
ก้อนบ่
มันหัวแต่ได้6-7 เดือนนึงแย่ออกนะ
มันสิเน่าบ่
มันสิเน่ามันเย่ปลูกไว้คุมได้เลาะงานหน้าผุนแม่มัด
ได้หลายแท้บ่
เอาไปร้านใดนี่
ร้านใกล้ๆเห็นแล้วนะมัน
มันสองงานได้ออกไปหกเที่ยวเที่ยวละ6 ตันเที่ยวละตันกว่าตันเอ็ดตันสองนี่ล่ะ แต่ว่ามัน
ไปครับพี่น้องบัดนี้ เฮาสิเดินทางไปขายมัน กับน้องพาง เห็นละ
เต็มรถเลย
เต็มรถบ่พาง
เต็มขับ
เออ เนี่ยเอาไหนเนาะหาง เดี๋ยวจากตัน
เรื่องตันนี้น้องบ่ว่าน้องว่าเรื่องเงินเลย
ปลา เรื่องเงินเป็นหลัก ไปเอาละ
ไป
เข้าไปรุ่นกัน
อ่ะใครรถในน้องหรือวะ
ยัง ขายมันครับพี่น้อง
มันมีแต่หัวใหญ่ๆนะ
นี่เดี๋ยวหัวใหญ่ๆเลย หัวใหญ่ๆ เห็นไหม เมื่อเที่ยงครึ่งว่าอะไรไปเที่ยงหาที่
วันเดียว
ไม่อยาก
ลูกกินน้ำดุเด้ ก็เลยว่าท่านอยาก
เอากระจกลงนะ ไปครับพี่น้องเข้ากับไป ไอ้มัน ไปครับรถนะ รถหนักรถหนัก โอ้ เอาเยอะดีเนาะ
แม่น งามแต่ละมันสิออกมาได้
ยอดครับเนี่ยมัน ต้องเตรียมดินนะครับไปทำปลูกอ้อยนะครับเนี่ย
หลายคนได้ปลูกอ้อยปีนี้เนาะ
เอาลูกหลานปลูกอ้อยครับ อ้อย ตุลานะครับที่บ้านเดินตุลา ที่บ้านก็มีโรงงานน้ำตาลใกล้ๆนะครับประมาณ 7-8 โลนะครับโรงงานน้ำตาล ระยะทางจาก สวนมันนะครับไป หาร้านมันประมาณ5 กิโลนะครับ5 กิโลบวกลบ ประมาณนี้ ไปรุ่นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิได้จักบาท มันมาราคามันลงเนี่ยมัน
ลงตลอดเลยเนาะ
ปกติ บ้านผมได้บาท80นะครับ ไปรุ่นกันว่ามันสิได้เท่าใดเพิ่นว่ามันลงเหมือนกัน อีก ประมาณ เมื่อกี้มือก็ได้เกี่ยวเขาแล้วที่มันไม่มีเกี่ยวเขาหรอก
เริ่มเขาเจ้าเริ่มเกี่ยวแล้วตอนนี้
มันก็จะมาเกี่ยวเขาแล้ว เขาเกี่ยว
เพราะว่าเขาที่บ้านเป็นใช้เขาดอเด้ ก็เลย เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็เห็นเริ่มเห็นครัวเลยของขับเซของไทย ปีใดเขากับบ่ได้ทันที่เพื่อนนอนเป็นยากเขาเห็นครัวเราไปถ่าย ไปบ่ทัน
ได้ครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่ร้านมันผมแล้วพี่รุ่นตั้งแต่บ้านที่ได้เขาได้ครับ โอ้มือกัน
ว่าคอยเย็น หัวจะโพน
เออ
มันบอกคือว่าคอยคือว่าแม่นนะ
แมนปวด โอ้มันนี่มันลงครับบาท70ลงเลย
รถไหล
ฮะ
ได้
อยู่วัดแตงนะครับ ตะวันออกกล้องแล้วตะวัน เตะเขียวไอ้เรียน ได้ครับพี่น้องเขาก็จะไปขึ้นญี่ปุ่นละ ตรงทางรอญี่ปุ่นนะครับ นี่รีแจกตำรวจ ไปก่อนเนาะ เนาะ จำถอยแล้ว เอามันลงนะครับขณะนี้ก็ประมาณเวลา ไหน เบิ่งกัน 12:41 นาทีนะครับ เขายังไม่ได้กินข้าวอยู่ หุ่นน้องพางรออยู่หุ่นนะครับ อยู่ในโฮมพุ่นนะ ราคามันก็ลงอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้อง อีกปัจจัยหนึ่งก็ เงินบาทแข็งค่านะครับ การส่งออกก็ นั่นนะครับมีปัญหาจังหน่อย เงินบาทแข็ง ยกล้อแล้วรถเฮา จืบ ได้เท่าไหร่
ได้ 2,270
ฮะ น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักสุทธิ
76 บาท
น้ำหนักได้ยักตันมั้งเนาะ เบิ่งเป็นบ่
อันนี้ป่ะ
เออ โอ้ได้ตัน 355นะครับ
อ่ะ ตันสาม
ราคามันมื้อนี้ก็ เท่าไหร่ บาทเท่าไหร่บาท70
บาท 70
โอ้ได้แป้ง21ครับมื้อนี้ บาท75จ้ะ โอ้ มันเอาได้แป้งเด้อมื้อนี้
ได้แปลงซอย
แป้ง21อ๋อครับ ดีใจบ่ เอาพักน้ำแรงนี่ครับพี่น้อง เอาพักน้ำแรง แล้วก็ น้ำพักน้ำแรงเรา เอาบาท ได้เท่าไรก็เอาสำนั่น บ้านนี้ครับพี่น้อง จะกินข้าวกับหยังล่ะเฮา
จักเลย
ถึงบ้านแล้วเด้อ เอ้า คือดูดนิ้วเหรอลูก
เอ้ย ดูดนิ้วอย่าง
ธันวา
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวแม่มันสิอัดได้พอตันสองเนาะ สองคน
ไหน คำผางเก่งอยู่แล้ว น้องโซวาสวัสดีค่ะ โอ้ FC คิดถึงหนูมากเลยนะ ฮะ
บ้านตุ๊กตา
หนูคิดถึง FC ไหม มาบอก FC ก่อน
หนูคิดถึง FC มาก
พี่โซวาปิดเทอมหรือยัง
ปิดแล้ว
พี่โซวาปิดเทอมแล้วนะคะ นี่ไง นี่ก็ซันวา
นอนตื่นแล้วค่ะ
นอนตื่นแล้ว
อันนี้บักเน่า
เอา นี่ยิ้มด้วยลูก ธันวา ธันวาก็ตื่นแล้ว ครับพี่น้อง น้องผางก็อยู่หุ่น เห็นได้ผาง หิวข้าวบ่ละ ท่านได้หิว ครับ เอาครับพี่น้อง เฮาก็สิขอตัวกินข้าวกันเด้อครับ บัดนี้ ยังบ่รู้ว่าสิได้อิหยังกินดอก ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ที่ให้การรับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ไปพบกันใหม่ครับ EP หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย